มาดูวิธีการล้างจมูกในเด็กนะคะ สาธิต เลยเอาละ ข้างนี้ ข้าง
มือก่อน
อ๋อล้างมือก่อนอ่ะล้างมือให้สะอาดก่อนอ่ะเริ่มต้น อ่ะล้างแล้วเรียบร้อย โอเค ต่อไป น้ำเกลือ sterile จุกพร้อม ก้มหน้าพร้อม เดี๋ยวนะให้สัญญาณก่อน หนึ่งสองสามแล้วก็อา สาดขี้มูกเลย หูอื้อเปล่า ไม่อื้อ เอาล่ะล้างปากเรียบร้อย หายแน่นไหม
มาแน่
หายแน่นนะ แม่ตบมือ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย
I open it.
ตบมือนะ
I open it.
เก่งมากอย่างนี้
I open it.
จ้าจ้าเดี๋ยวให้ดู จุ๊บจุ๊บ